Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแชมป์ KC Racing ครับผม
พบกับผมเพชร KC Racing พร้อมกันแย่งกันอีกผมเพชร KC Racing ครับ
แยกกันเลย ครับผมแชมป์ KC Racing ครับผม
รีวิวเหมือนเดิมครับ Silver Neomax Prime
ครับผม
ของรุ่น Vios Gen 3 หรือ Vios 150 นะครับ
จ้ะ
สตาร์ทระบบ monotube ปรับความหนืด30 ระดับนุ่มเนิบนุ่มหนุ่ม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 แบบ
ใช่ อ่ะ
ครับผม
ครับนุ่มหนึบหนึบนุ่มเหมือนเดิม ก็คือ ถ่ายไปหลายคลิปแล้ว
ต่างกับ Max One ยังไง
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูด้วย
ต่างกับ Max One ง่ายๆอ่ะทรงสปริงหน้าเนี่ยคนละทรงเลย
ทรงสปริงเปลี่ยนทรง
ทรงเป็นทรงถังเบียร์หรือทรงโอ่ง
หน้าเปลี่ยนทรงหลังเปลี่ยนทรง
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างหลังปรับระดับเป็น upside down นี่ stroke ขึ้นลง
เฮ้ยอันนี้ข้างหน้าปะเนี่ย
แล้วก็
เฮ้ย
ข้างหลัง
เลี้ยวๆเดี๋ยว
ข้างหลัง
มันสลับกันปะเนี่ย
เอ้ยถูกแล้ว
ตัว
ถูกแล้ว
คือ Max One ข้างหลังเป็นทรงโอ่งข้างหน้าเป็นทรงหลอด Max Prime ข้างหน้าเป็นทรงโอ่งแม็กหลังเป็นทรงหลอดแต่ว่านุ่มหนึบลองมาแล้ว
ได้
ข้างหลังค่า K 3.3K ยาว210
ข้างหน้า 4K ยาว200
งงวางงี้ถ่ายรูปหรือยังไม่รู้จริงๆเป็น upside down นะครับเราลืมบอกไปว่าของ
ครับ
Vios อ่ะเป็น upside down เหมือนแจ๊สนะครับแต่ที่เราลองมาไม่เจอปัญหานะพูดตรงเลยว่าล็อตแรกของแจ๊ส
เหมือนกัน
GE GK G อะไรน่ะมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ที่แบบใส่พวก
ที่ลองมา
GK City Hatchback มีเสียงนิดหน่อยแต่รอบริษัทแก้ให้นะครับ
ครับผม
ครับผมเป็น upside down ตอนนี้ อ้าวไม่ใช่เอาถ้วยก่อนเอาถ้วยเอา
ถ้ วยปรับขึ้นลงความสูงต่ำของรถ อันนี้ของข้างหลัง นี่ข้างหลังนี่มีแค่นี้ข้างหลังข้างหน้าอ้าว ไหลก็บอกขึ้นลงเหมือนกันปรับความนุ่มเนยตรงนี้ จบ
ครับส่วนข้างหลังนี่ คิดง่ายๆนะครับ ตอนแรกตัวเก่าแม็กวันจะเป็นขึ้นมางี้ ปรับซ้ายหมุนซ้ายคือนุ่มหมุนขวาคือแข็ง พอที่หัวลง
มันจะ สวนกับข้างล่าง
ปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นหมุนขวานุ่มหมุนซ้ายแข็งงงไหมงงเหมือนกัน
งงแรกๆผมก็งง
ต้องลองเดียว งงก็ไม่เป็นไรซื้อไปใส่เดี๋ยวก็หายงงดีขึ้นแน่นอน
โอเค
เพราะว่าผมก็งงโอเค
ก็เดี๋ยวให้ช่างทีมงานช่างเราใส่ติดตั้ง
5 minutes later.
ติดตั้งเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Silver Neomax Prime ตรงรุ่น Vios 150 นะครับนี่มาดู ตรงมันคือจากการก่อนเราต้องเปิดฝาท้ายแล้วแงะพลาสติกแงะโฟมออกเพื่อปรับความหนืดคราวนี้ ง่ายๆนะถ้าเป็นพื้นนะเราก็นอน อย่างนี้อย่าหลับนะ <laughs> นอนเราก็ไปปรับนะครับ
ขวานุ่ม
นี่หมุนขวาอย่างนี้เป็นแก๊กแป๊ก
ขวานุ่มซ้ายแข็ง
นุ่มซ้ายแข็งนะครับสลับกันโช้คสปริงโอเคอยู่นะ เนี่ยครับ อันนี้มันง่ายนะ มันดูง่ายเพราะว่ามันขึ้นหอยอยู่ จริงๆอ่ะแม่งมุดแบบลงไปอย่างนี้เลยครับผม
ใช่ เพราะว่ารถก็โหลดลงมาแล้วด้วย
ถ้าใช้ความเคยชินแบบผมอ่ะเป็นกับพี่แชมป์เป็นสายล้วงนะ เราก็จะอยู่งี้อยู่งี้อยู่ข้างๆน้องแล้วล้วงเอา
เราก็จะใช้มือลงเอา
ล้วงอย่างนี้เอา ล้วงเอา เฮ้ยล้วงท่าล้วงกันแปลกๆนะครับ
แต่ด้วยที่มัน ตอนนี้มันอยู่สูงไงมันก็เลยแบบว่าล้วงง่ายแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องมุดลงไปแล้วก็ล้วง
ใช่ ใช่
โอเค
ก็ง่ายๆครับ วันนี้อาจจะไปลองรถไม่ทันนะครับเดี๋ยวอาจจะให้ลูกค้าไปลองเองเพราะอยู่ดีลูกค้ามาเต็มร้านเลย
เยอะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook KC Racing ด้วยนะครับ YouTube KC Racing ด้วยนะครับ
ครับ
โช้คตัวนี้ติดตั้งแล้วตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยครับผมรับประกัน 2 ปีหลังติดตั้งรั่วซึมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีซ่อมครับผม จัดไปอยากได้ inbox มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจ Facebook YouTube KC Racing ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ